สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ เรื่องเล่าข่าวเด็ด เลือกตั้ง 2562 ตอบข้อสงสัยชัชชาติแคนดิเดตเพื่อไทย จะได้อยู่ตรงไหนในสภา สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.ประกาศสรุปผลการเลือกตั้ง 2562 ว่าที่สส 350 เขตทั่วประเทศอย่างไม่เป็นทางการ โดยจำนวนว่าที่สสพรรคเพื่อไทยมีมากเป็นอันดับหนึ่ง คือจำนวน 138 ที่นั่ง ด้วยระบบการเลือกตั้ง ยิ่งได้สสเขตมาก จำนวนสสบัญชีรายชื่อของพรรคนั้น ก็จะได้ลดน้อยลง ทำให้ครั้งนี้พรรคเพื่อไทยไม่มีสสบัญชีรายชื่อ หรือที่เรียกว่าสสปาร์ตี้ลิสต์แม้แต่คนเดียว แม้แต่คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็ไม่มีที่นั่งในสภา หลายคนถามว่าชัชชาติ สิทธิพันธุ์จะมีสิทธิ์อยู่ตรงไหนในสภาจากผลการเลือกตั้งครั้งนี้ ชัชชาติเรียกได้ว่าเป็นนายกคนนอก ซึ่งหมายถึงผู้ที่เป็นแคนดิเดตนายกรัฐมนตรี โดยไม่ได้ลงสมัครสสบัญชีรายชื่อ คำตอบคือ ถ้าหากพรรคเพื่อไทยไม่ได้จัดตั้งรัฐบาล และเสนอชื่อชัชชาติ สิทธิพันธุ์เป็นนายกรัฐมนตรีแล้ว นายชัชชาติจะไม่มีที่นั่งและที่ยืนในสภาเลย อย่างไรก็ตาม เสียงจากโซเชียลนั้นสนับสนุนว่า หากไม่ได้ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีแล้ว อยากให้นายชัชชาติลงสมัครผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครแทน ขณะเดียวกัน นายธนาธรจึงรุ่งเรืองกิจ หัวหน้าพรรคอนาคตใหม่กล่าวถึงการสนับสนุนแคนดิเดตนายกรัฐมนตรีพรรคเพื่อไทยอันดับหนึ่งที่ไม่ได้เป็นสสว่า คุณหญิงสุดารัตน์เกยุราพันธ์ก็แสดงตัวชัดเจนว่าเข้าสู่กระบวนการการเลือกตั้งเป็นผู้สมัครสสบัญชีรายชื่ออันดับสองแม้ไม่ได้ตำแหน่งสสแต่ได้แสดงความตั้งใจชัดเจนว่าอยู่กับกติกาจึงพร้อมให้กับการสนับสนุน ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากสนุก .com อย่าลืมกดติดตาม พร้อมทั้งกดรูปกระดิ่ง เพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ด ขอบคุณที่รับชม แล้วเจอกันใหม่ค่ะ